ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันพุธค่ะโดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งเมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะและถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธคะอาจารย์มีไพ่อยู่ทั้งหมดสี่กองกองที่หนึ่งนี้เป็นไพ่ยิปซีนะคะเป็นเลขนำโชคค่ะกองที่สองเป็นไพ่สามก๊กเป็นไพ่แนะนำ กองที่สามเป็นไพ่ออราเคิลนะคะเป็นไพ่แนะนำกองนี้เป็นไพ่ที่ใช้พยากรณ์ทั่วๆไปค่ะ อาจารย์จะดูทางด้านการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพนะคะ การงานก่อนค่ะ ใบแรกเป็นสี่ถ้วยนะคะสี่ถ้วย หนึ่งเหรียญ เจ็ดดาบ สามไม้เท้าค่ะ ใบแรกสี่ถ้วยดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทางด้านการงานนะคะช่วงแรกๆรู้สึกว่าเบื่อนะคะอยากออกจากงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานมีคนไปชวนชวนไปทำงานก็ไม่อยากไปนะคะให้อะไรก็ไม่พอใจนะคะเป็นลักษณะของคนช่างเลือกช่างตินะคะเห็นอะไรก็ไม่พอใจไปหมดบางท่านอาจจะออกจากงานแล้วก็ได้นะคะเพราะเบื่อกับงานที่ทำ ทำไปทำมารู้สึกว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเองอย่างนี้นะคะทางทางที่อยู่ตรงนี้มานานแล้วก็อาจจะออกจากงานได้นะคะใบแรกบอกถึงอารมณ์เบื่อนะคะอารมณ์ที่บอกว่าไม่อยากจะอยู่ต่อแล้วอารมณ์ที่คิดว่า ถูกเอารัดเอาเปรียบไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะอย่างถ้าอยู่หน่วยงานเดียวกันอยู่แผนกเดียวกันทำไมเขาได้เลื่อนขั้นทำไมเขาได้โบนัสทำไมเราไม่ได้อย่างนี้นะก็คือหลายๆอย่างทำให้เกิดการเปรียบเทียบ ออกจากงานเบื่องานอย่างนี้นะคะเป็นสาเหตุหลายๆอย่างทางด้านการงาน ใบต่อมาเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญจะโชคดีนะคะสำหรับท่านที่คิดจะหางานใหม่นะคะหรือน้องๆที่เพิ่งเรียนจบถ้าไปหางานใหม่ไปสมัครงานจะได้งานถ้าจบมาแล้วนะคะจะรออยู่ไม่นานจะมีคนยื่นโอกาสดีๆมาให้นะคะเราจะได้งานที่ดีงานที่เหมาะสมกับเราค่ะ ใบต่อไปเป็นเจ็ดดาบนะคะเจ็ดดาบระวังการถูกเลื่อยแข้งเลื่อยขาการถูกนินทาว่าร้ายการขโมยผลผลงานหรือคู่แข่งทางด้านธุรกิจนะคะเจ็ดดาบนี้เป็นไพ่ที่บอกว่าเราจะต้องเจอคู่แข่งเราจะถูกคนอื่นขโมยความคิดขโมยไอเดียลอกเลียนแบบก๊อปปี้ต่างๆนานานี้ไม่ค่อยดีหรือถ้ามองแง่หนึ่งถ้าช่วงนี้นะถ้าท่านทำธุรกิจการค้าการขายถ้าเป็นขายของเลียนแบบขายของก๊อปปี้ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังปัญหาที่จะตามมา ใบต่อไปเป็นสามไม้เท้าสามไม้เท้านี่เป็นการต้องการเดินทางนะคะเดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะท่านมองเห็นเงินมองเห็นสิ่งที่จะประสบผลสำเร็จอยู่ข้างหน้าท่านอยากจะเดินจากจุดที่ท่านอยู่ตอนนี้แต่ท่านไปได้ยังยังไปไม่ได้นะคะอาจารย์จะเพิ่มนะว่าจะเป็นอย่างไร ขึ้นเด็กถือเหรียญค่ะเด็กถือเหรียญบอกว่านะคะช่วงนี้ท่านจะยังไม่ได้ไปแต่ว่าท่านมีโอกาสดีๆเสมอนะคะเด็กถือเหรียญมีคนให้โอกาสมีคนเล็งเห็นความเก่งความสามารถของท่านมีคนเห็นถึงไอเดียแนวคิดที่ท่านให้ให้กับเขาหรืออ่าไปสมัครงานสมมตินะคะไปสมัครงานแล้วเขาถามเขาสัมภาษณ์เนี่ยท่านมีแนวคิดมีไอเดียที่ดีพูดให้เขาฟังแนะนำเขาไปเนี่ยเขาก็จะ อ่ารับตัวท่านเข้าทำงานเพราะว่าเด็กถือเหรียญเป็นเด็กที่ฉลาดเฉลียวนะคะถ้ามองทางด้านการงานก็คือท่านเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถสติปัญญาไหวพริบดีวางแผนดีมีกลยุทธ์กลเม็ดแต่ให้ระมัดระวังคนก๊อปปี้งานลอกเลียนแบบคนเอารัดเอาเปรียบโดยพื้นดวงนะคะชาววันพุธถ้ามองทางด้านหน้าที่การงานนะคะท่านมีโชคเข้ามาจะได้งานแบบฟลุกๆได้งานแบบไม่คิด ได้งานแบบไม่คิดไม่ฝันนะคะได้งานแบบ คือยังเออเอออยู่นะคะถ้าจะพูดนะคะอ้าวได้แล้วเหรออย่างนี้นะคะก็เป็นอะไรที่ได้มาแบบฟลุกๆแต่ว่านะคะให้ระมัดระวังการที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยหรือไม่ก็เมื่อมีคนยื่นโอกาสให้นะคะถ้าเห็นว่าโอกาสนั้นมันมาไม่บ่อยครั้งนักก็ให้รีบฉวยโอกาสไว้ซะไม่อย่างนั้นท่านจะพลาดโอกาสดีๆของชีวิตไปส่วนท่านที่คิดจะเดินทางไปต่างประเทศช่วงนี้ยังไม่ได้ไปนะคะ ต่อไปมาดูทางด้านการเงินค่ะ ขึ้นสองเหรียญ หกไม้เท้า ราชาถ้วย สามถ้วย สองเหรียญเงินเข้าเงินออกค่ะเงินหมุนค่ะเข้าซ้ายออกขวานะคะ คือเก็บเงินไม่อยู่ค่ะ ถ้าไปกู้แบงก์กู้ธนาคารช่วงนี้ก็รอก่อนนะคะ ยังไม่อนุมัติยังไม่เห็นผล ถ้าจะทำอะไรก็ให้ระมัดระวังหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงที่เงินออกมือเยอะนะคะ เข้าซ้ายออกขวา ใบต่อมาเป็นหกไม้เท้า เงินนั้นอาจจะหมดไปกับการเฉลิมฉลองนะคะ บางท่านอาจจะได้ตำแหน่งใหม่ ได้งานใหม่ ได้สิ่งดีๆเข้ามาชีวิต แล้วก็เอาเงินไปเฉลิมฉลองมากเกินไป เอาเงินไปใช้มากเกินไปนะคะ ใบต่อไปค่ะ เป็นราชาถ้วยนะคะ ราชาถ้วยการเงินดี การเงินมั่นคงนะคะ แต่ว่าเงินของท่านจะอยู่ในรูปของทรัพย์สินมรดกมากกว่านะคะ ก็คือทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคะ เป็นเงินที่มีแต่ว่ามันเป็นในรูปของอ่า ที่ดินบ้านรถอย่างนี้นะคะ บ่งบอกถึงความมั่นคง ใบต่อไปเป็นสามถ้วย สามถ้วยก็การเฉลิมฉลองนะคะ อาจจะมีอะไรฟลุกๆเข้ามานะคะ ให้ได้เฉลิมฉลองกันสามถ้วย หรือไม่ก็ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องการเงิน มีคนดูแล มีคนช่วยเหลือ สามถ้วยเป็นลักษณะของเพื่อนนะคะ ที่เฉลิมฉลองกันก็คือดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ต่อไปเป็นความรักสำหรับคนโสด The Moon The Magician แล้วก็สามถ้วยนะคะ คนโสดนะคะ ใบแรก The Moon อาจจะมีคนเข้ามาแต่ท่านไม่มั่นใจว่าเข้ามาแบบไหนมาเป็นเพื่อนมาเป็นแฟน หรือว่ามาเพราะอะไรท่านไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ใบต่อมา The Magician The Magician นี้ท่านอาจจะเจอคนที่เขาฉลาดนะคะ พูดหวานจนท่านไม่ค่อยมั่นใจกับการกระทำของเขาว่าเขามาแบบแฟนหรือว่าเขาจะมาเป็นแค่เพื่อน ใบสุดท้ายเป็นสามเหรียญสามเหรียญนี้ยืนยันว่ายังไงนะคะ ท่านก็มีคนเข้ามาในชีวิตแน่นอนค่ะ เอ่อ เป็นโอกาสดีๆนะคะ ก็ลองพิจารณาดูอย่าคิดมากเกินไปนะคะ อะไรที่เห็นว่าเออใช่แล้วนะคะ หรือว่าอะไรที่เราพินิจพิจารณาดีแล้วนะนะคะ ก็ให้ตัดความวิตกกังวลออกนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่จะมีคนเข้ามา ร่วมชีวิตร่วมหุ้นส่วนนะคะ หรือมาพูดมาคุยเป็นเพื่อนกัน มีเพื่อนก็ดีกว่าไม่มีใช่ไหมคะ แต่ว่าบางครั้งนะคะ การมีครอบครัวมีคนรักเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมที่เขาพูดว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะคะ แต่คนโสดช่วงนี้จะมีคนเข้ามาค่ะ ท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ใบแรก The Empress ใบที่สอง เจ็ดเหรียญ ใบที่สาม สองถ้วยค่ะ ความรักของท่านกำลังสุกงอมนะคะกำลังถึงขั้นที่จะมั่นหมายแต่งงานแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ถือว่าความรักของท่านไม่มีปัญหาตั้งตารอคอยกัน คอยเมื่อไหร่จะมาหา คอยเมื่อไหร่จะได้แต่งงาน คอยเมื่อไหร่จะสุขสมหวังสักทีนะคะ เป็นความรักที่สุกงอมแล้วค่ะ ตอนนี้ถือว่าเป็น ช่วงดีๆของชีวิตค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน หนึ่งถ้วย สี่ไม้เท้า แล้วก็หกถ้วยค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ ทุกใบดีหมดเลยค่ะ หนึ่งถ้วย ความสุขสมหวังนะคะ หวังอะไรไว้จะได้สิ่งนั้น สี่ไม้เท้า การแต่งงาน ถ้าเป็นครอบเป็นครัวอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ครอบครัวกำลังมีความสุขค่ะ ลูกเต้าลูกหลานบริวารว่านอนสอนง่ายนะคะ ใบสุดท้ายเป็นหกถ้วย หกถ้วยนี้ก็ยิ่งรักยิ่งผูกพันนะคะ เป็นความรู้สึกที่ดีดีที่มีให้กันตั้งแต่วันแรกรู้จักกันจนถึงวันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะในสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนที่สถานภาพชัดเจนแล้วถึงขั้นแต่งงานแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความสุขมากๆของชีวิตนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานจะได้แต่งงานในเร็วๆนี้ค่ะ ต่อไปดูทางด้านสุขภาพ สุขภาพขึ้นสิบเหรียญค่ะ อายุยืนยาวนะคะ สุขภาพแข็งแรงดี ไพ่ใบนี้นะคะ ทั้งกายทั้งใจ เป็นความสุขบริบูรณ์นะคะ ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่บอกว่าสุขภาพดีมากค่ะ ต่อไปโชคลาภ โชคลาภขึ้นราชินีเหรียญนะคะ ท่านมีโชคมีลาภมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีแบบฟลุกๆนะคะ ต่อไปค่ะ เอาเลขนำโชคก่อนนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธ เลขนำโชคของท่านมีเลขอะไรบ้าง เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ตัวแรกค่ะ เลขสองกับเลขหนึ่งนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ อ่าใบที่สองค่ะ เป็นเลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นเลขเจ็ดนะคะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะ มีเลขสอง เลขหนึ่ง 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 แล้วก็เลขเจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นไพ่แนะนำจากไพ่สามก๊กนะคะ ไพ่สามก๊กจะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง ไพ่แนะนำจากไพ่สามก๊กนะคะใบแรกค่ะก่อสร้างวังใหม่นะคะ ก่อสร้างวังวังใหม่นี้นะคะไพ่จะแนะนำว่านะคะ คือจะทำอะไรให้มีความรอบคอบนะคะคือมันเหมือนกับว่าเรากำลังเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว เริ่มทำอะไรใหม่ๆแต่ว่ามันยิ่งใหญ่มากนะคะก็ให้มีความระมัดระวังอย่าประมาทค่ะแล้วก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ เป็นไพ่ที่โชคดีมากใบหนึ่งค่ะ ต่อไปเผื่อแผ่นะคะเผื่อแผ่ ไพ่จะเตือนว่านะคะความใจดีของท่านอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ท่านก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่จะช่วยเหลือใครก็ตามให้ให้คิดสักนิดนึงนะคะก็คือ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอย่างนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อไปสงบสุขนะคะสงบสุขนี้ก็เป็นไพ่ที่บอกว่าโชคดีนะคะแต่ว่าสงบสุขนี้ก็จะเตือนแนะนำอย่างหนึ่งว่าอย่าประมาทเหมือนกันกับก่อสร้างวางใหม่นะคะสงบสุขคือชีวิตมีความสุขแต่ว่าให้คิดเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนต้องเตรียมพร้อมเสมออย่างในเรื่องเงินเนี่ยในช่วงนี้ถ้าเรามีเงินเยอะๆนะคะเราก็จะใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายแบบไม่คิดนะคะเราก็จะมีปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็จะเตือนว่า มีความสุขณปัจจุบันนี้แต่ก็อย่าได้ประมาทอย่าได้หลงระเริงนะคะกับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอนค่ะต่อไปเป็นไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลค่ะ ไพ่ออราเคิลนะคะแนะนำท่านดังต่อไปนี้ค่ะ ใบที่หนึ่งค่ะ Envy นะคะ Envy นี้เป็นไพ่ของความอิจฉาริษยานะคะไพ่บอกว่าให้ตัดความอิจฉาริษยาให้ตัดพลังงานลบในจิตในใจออกนะคะถ้าเรายังมีความรู้สึกแบบนี้ไม่ว่าจะกับใครก็ตามเราจะหาความสุขให้ตัวเองไม่ได้นะคะอะไรที่เห็นว่ามันทำให้เราไม่สบายใจไปเปรียบเทียบคนอื่นไปหึงไปหวงต้องถามว่าหึงทำไมหวงทำไมนะคะหรือต้องทำไมต้องไปเปรียบเทียบกับเขาเราจะไปอิจฉาเขาทำไมนะคะพอใจกับตัวเรานั้นดีที่สุดไพ่จะบอกว่าอย่างนี้ ใบต่อไปค่ะ appreciation นะคะเป็นไพ่ของการชื่นชมอันนี้ชื่นชมในตัวใครตัวเราเองนั่นแหละนะคะภูมิใจกับตัวเองคือให้บอกว่าเราเนี่ยแหละคือบุคคลที่มีค่าที่สุดน่าชื่นชมที่สุดแล้วเราก็จะมีความสุขค่ะ ใบสุดท้ายเป็น Angel of Strength นะคะ เป็นไพ่ของเทพธิดาแห่งความแข็งแกร่งค่ะ ท่านมีความเข้มแข็งในตัว มีคุณงามความดีในตัว มีทุกอย่างพร้อมในตัวเองแล้วนะคะ เหมือนกับไพ่จะบอกว่า อย่าไปอิจฉาใครนะ เรามีแล้ว เราพร้อมแล้ว เราดีแล้ว และในที่สุดให้ชื่นชมกับตัวเราเอง ให้ภูมิใจในตัวเราเอง แล้วเราก็จะมีความสุขเองและประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ ก่อนที่จะจบการพยากรณ์ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้ว อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ